กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน 2566 โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ 1 เมษายน 2566 นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพในการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบ และมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรของกลุ่มแรงงานนอกระบบจำนวน 10 ราย ณ ศูนย์เกษตรอินทรีย์ชุมชนเมืองน้อย ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายไพโรจน์ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอุบลแมลงภู่ รักษาราชการแทนจัดหางานแม่ฮ่องสอน นางสาววานิชาวรกุลดำรง ผู้ประสานงานโครงการเกษตรพื้นที่ชุมชนเมืองน้อย ตำบลเมืองน้อย อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน และกลุ่มเกษตรกรชุมชนเมืองน้อย จำนวน 25 คน เข้าร่วมกิจกรรมและให้การต้อนรับอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 2 เมษายน 2566 นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ บริษัทกรุ๊ปไตจำกัด เลขที่ 468 หมู่ 2 บ้านกรุงไม้สัก ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยกิจกรรมตรวจเยี่ยมโครงการประกอบด้วย การปลูกพืชผักสวนครัว การปล่อยพันธุ์ปลา และการปลูกต้นเหลืองปรีดียาธร เพื่อเป็นการถวายเป็นราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายไพโรจน์ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนกระทรวงแรงงาน ประธานชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน และพนักงานบริษัทกรุ๊ปไตเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 5 เมษายน 2566 นายไพโรจน์ ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้จัดประชุมสำนักงานครั้งที่ 4 เพื่อรับทราบข้อสั่งการของกรม ข้อสั่งการของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แผนการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน 2566 ติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการ ประเมินมาตรฐานยกระดับให้การบริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ผลการปฏิบัติงานประจำเดือน ปัญหาอุปสรรค และผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กรมกำหนด วันที่ 6 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช วันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประจำปี พ.ศ. 2566 ณ หอประชุมเสรีพิทักษ์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนจำกัด อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐา มุสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 6 เมษายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประจำปี พ.ศ. 2566 ณ ลานสิงห์คู่วัดพระธาตุดอยกองมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐา มุสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ